เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพูดถึง iPhone หก เอส กับ iOS สิบสี่ ใครที่กำลังจะอัปเดตอยู่หรือว่าใครที่อัปเดตแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อย่างแรกคือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ผมได้ลองใช้งาน iOS สิบสี่ ตัวเต็มนะ ไม่ใช่ตัวเบต้านะครับ จะเรียกว่าแบตเตอรี่ไหลเลย มันก็ไม่ถึงกับแบตไหลนะครับ อย่างแรกเราต้องมาดูว่าสุขภาพแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่มันจะไหล หรือว่าที่มันจะกินแบตเตอรี่เยอะนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันพันกว่ามิลลิแอมเอง iPhone หก เอส ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอะสุขภาพแบตแล้วมันไหลกิน สามถึงสี่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาแล้วล่ะนะครับ อาจจะเป็นปัญหาที่ iOS หรือว่าแบตเตอรี่ของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ iOS มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเลยล่ะนะครับ ประมาณนี้ iPhone หก เอส เนี่ยมันเปิดตัวมา ห้าหก ปีแล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคนอ่ะ ผมเรียกว่าปู่ย่าได้เลยนะครับผม เปิดตัวมา ห้าหก ปีนะครับ แต่ปัจจุบันยังรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ อัปเดต iOS สิบสี่ ได้ รุ่นที่รองรับก็ iOS สิบสี่ ก็จะเป็นพวก iPhone หก เอส iPhone เอส อี รุ่นแรกขึ้นไปนะครับ ที่รองรับ iOS สิบสี่ แล้วก็พูดถึงว่ามีคนที่บอกมีคนที่มาคอมเมนต์ใน iPhone หก Plus iPhone หก นะครับ รุ่นพวกนี้มันจะไม่รองรับนะครับผม iOS สิบสี่ นะครับผม แล้วก็อย่างฟีเจอร์ที่เป็นแตะ สอง ครั้งถึง สาม ครั้งนะครับ เคาะด้านหลัง ตัวนี้จะรองรับสำหรับ iPhone แปด ขึ้นไปนะครับผม ที่ฟีเจอร์ลับตรงเนี้ย iPhone หก เอส iPhone เจ็ด Plus ลงมาไม่รองรับในเรื่องของฟีเจอร์ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าคือถ้าถามว่าควรอัปเดตดีไหมสำหรับ iPhone หก เอส หรือ หก เอส Plus สำหรับเครื่องที่เป็น สิบหก จิกนะครับ สิบหก จิกมันจะเหลือใช้งานจริงๆอยู่ประมาณ สิบ จิกหรือว่า เก้า จิกแล้วแต่บางเครื่องนะครับที่มันที่มันลงแอปพื้นฐานลงไว้ก่อนนะครับมันจะเหลืออยู่ประมาณ สิบ จิกแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าเราอัปเดตแล้วก็เราติดตั้ง iOS สิบสี่ นะครับ มันจะเหลือให้เราใช้งานอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า จิก ผมบอกเลยว่ามันไม่พอแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone สิบหก จิกนะครับ ผมแนะนำสามสิบสอง จิกขึ้นไปนะครับ หก เอส หก เอส Plus เอส อี รุ่นแรก ในเรื่องของการเล่นเกม frame rate iPhone หก เอส นะครับ มันอาจจะค่อนข้าง drop เพราะว่าเครื่องมัน ห้าหก ปีแล้ว แต่ ซี พี ยู มันยังพอไหวอยู่ ถ้าเป็นพวกเกม อาร์ โอ วี Free Fire pubg การตั้งค่าก็อาจจะตั้งค่าแบบต่ำสุดหรือว่าอย่าง อาร์ โอ วี ก็ หกสิบ frame rate มันก็จะ drop อยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ frame rate ส่วน Free Fire pubg มันเล่นได้อยู่ ตั้งค่าแบบไม่ต้องตั้งค่าปรับสุด ความร้อนมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ มันเป็นมือถือของประเทศนอกนะครับ แต่ว่าเอามาขายในไทยนะครับ ในเรื่องของความร้อนอ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ประเทศไทยมันร้อนมากนะครับ แต่ต่างประเทศอ่ะเขาอากาศเย็นกว่า พอมาใช้งานในไทยอ่ะ มันก็เลยอาจจะค่อนข้างร้อน ราคาตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องเคลียร์สต็อกเครื่องศูนย์ไทย หกสิบสี่ จิก จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ คือถามผมว่าแนะนำน่าซื้อไหมเนี่ย ผมไม่แนะนำนะ แต่ถ้าเป็นมือสองราคา สองถึงสามพัน บาท สภาพดีหน่อยเนี่ย ผมยัง ผมยังแนะนำอยู่ หรือใครชอบ อยากจะใช้งานหน้าจอเล็ก สี่จุดเจ็ด นิ้ว ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมาพร้อมหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ ชิป Apple เอ เก้า นะครับผม ชิป Apple เอ เก้า เนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปอ่ะยังได้อยู่พวก Facebook ไลน์ แอปธนาคารนะครับ แต่ว่าในปีข้างหน้าอาจจะไม่อาจจะมีสิทธิ์ไม่ได้ไปต่อนะครับ ในเรื่องของการตลาดของ Apple ที่จะไม่ให้ไปต่อ iOS สิบห้า นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปีหน้านะครับ ปีหน้าก็คือในเรื่องของ ห้าจี ที่กำลังจะเข้ามาเต็มๆอ่ะ ผมก็อยากจะแนะนำเป็นรุ่นใหม่ๆ แต่ว่าบางคนอาจจะมีงบน้อย อันนี้ ก็อาจจะไปซื้อพวก Pocket Wi-Fi หรือว่าซื้อพวกมือถือที่แต่ละค่ายเขาทำออกมาที่มันปล่อย ห้าจี ได้ แบบนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีแก้ไขสำหรับเครื่องนี้ที่มันใช้ เรื่อง ห้าจี ไม่ได้นะครับ เวลาเล่นเกมแล้วใส่หูฟังอ่ะบอกเลยว่าเสียงดีนะ เอามาเป็นเครื่องสำรองได้ เอามาเป็นเครื่องสำรองเป็นเครื่องหลักได้นะครับ จอมันไม่ถึงกับแบบเล็กมากนะครับ ถ้าเป็น เอส อี รุ่นแรกอ่ะ จอ สี่จุดศูนย์ นิ้วหรือว่า iPhone ห้า เอส อ่ะ อันนี้อาจจะเรียกว่าเล็กมากประมาณนี้นะครับผม หรือใครที่แบบมีงบนะครับ แต่ชอบหน้าจอเล็กๆประมาณนี้ ผมแนะนำ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ เลยดีกว่า ตัวนั้นจะเป็นชิป Apple เอ สิบสาม นะครับผม หรือตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำ iPhone แปด เครื่องนอกก็ได้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย iPhone แปด เครื่องญี่ปุ่นนะครับ ผมเห็นขายในเพจอะนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นี่แหละนะครับผม เอาเป็นว่าใครที่จะอัปเดต iOS สิบสี่ ก็อัปเดตไปเลยนะครับ จะได้ใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ เล่น สอง หน้าจอได้นะครับ แบบ Pop up ฟีเจอร์ วิดเจ็ต เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็การรับสายโทรเข้าเวลาเล่นเกมอ่ะ มันจะได้ไม่รบกวนอะไรประมาณนี้ เป็นหน้าต่างแบบเล็กๆ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์นะครับผม แต่ถ้าเป็นเครื่องที่มือสองหรือว่าใช้งานมานานๆอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้อัปเดตนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะอัปเดตไม่ผ่านนะครับ มันอาจจะติดหน้า Activate แล้วก็ใครที่จะอัปเดตก็ให้สำรองข้อมูล iCloud หรือว่าจำรหัส Apple ไอ ดี ให้ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะกลายเป็นเครื่องทับกระดาษ นะครับผม ก็ส่วนการใช้งานอย่างที่ผมพูดโดยรวมก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ถ้าส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเล่นเกม เล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะครับผม แต่ว่าแต่ว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างกินแบตเตอรี่ไปหน่อย แล้วก็ Frame rate มันก็เป็นปกติถ้าเป็น iPhone หก เอส นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นราคาสูงๆอ่ะ บอกว่าเล่นได้แบบสบายๆเลยอายุ ห้าหก ปีแต่มันยังได้อัปเดตอยู่ ผมว่ามันก็ยังถือว่าคุ้มค่าอยู่